ถ้าเรามีสายพันธุ์ของเราเองอะทำไมเราจะทำไม่ได้ ขนาดประเทศบัลแกเรียเนี่ยยังส่งออกโปรไบโอติกอะโปรไบโอติกเขาว่าเป็นสินค้าเศรษฐกิจของประเทศบัลแกเรียที่ทำ GDP ให้กับประเทศระดับหนึ่งทำไมไทยทำไม่ได้อะเราเป็นคนที่ทำจุลินทรีย์มีชีวิตจากสายพันธุ์ไทยออกเป็นผลิตภัณฑ์เจ้าแรกค่ะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าน้องพลอยรู้ไหมทุกวันนี้เนี่ยสายพันธุ์ต่างประเทศ อเมริกาเกาหลี ไต้หวัน ญี่ปุ่น บัลแกเรีย ไหลเข้ามาในประเทศเราเยอะมาก มันทำให้เราเสียดุลการค้านะพี่บีเคยคิดด้วยซ้ำนะว่าแบบขนาดประเทศบัลแกเรียเนี่ยยังส่งออกโปรไบโอติกอะโปรไบโอติกเขาว่าเป็นสินค้าเศรษฐกิจของประเทศบัลแกเรียที่ทำ GDP ให้กับประเทศระดับหนึ่งทำไมไทยทำไม่ได้อะถ้าเรามีสายพันธุ์ของเราเองอะทำไมเราจะทำไม่ได้ ในเมื่อเราสามารถเอามันออกไปขายในกลุ่มประเทศรอบๆนอกประเทศไทยที่เขามีจุลินทรีย์พื้นฐานใกล้กันภูมิอากาศแบบนี้ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราสามารถส่งออกโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยออกไป ลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นประเทศที่มีจุลินทรีย์พื้นฐานใกล้เคียงกับเรามาก ดังนั้นเนี่ยเขาจะ match กับโปรไบโอติกสปีชีส์สายพันธุ์ไทย แล้วเราสามารถเป็นแบบบัลแกเรียได้ ในขณะที่เราเองเนี่ยเราเอาสายพันธุ์ประเทศหนาวเข้ามา จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราเลือกได้เราเลือกสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับเรา ให้จุลินทรีย์ตัวนี้มันคุ้นเคยกับเรา และมีประสิทธิภาพในร่างกายเราได้ดีกว่า ไม่ดีหรอ วิโนน่าเดินทางมายาวนานมากค่ะ นับจากวันที่เรารู้จักโปรไบโอติกว่ามันมีสายพันธุ์ไทยเมื่อปีที่ผ่านมา และเราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากคณะแพทยศาสตร์มสว วันนั้นเป็นวันที่เราตื่นเต้นมาก วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว เรามีผลิตภัณฑ์เพื่อคนไทย เป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทย มันจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยใช้ธรรมชาติรักษาธรรมชาติ และวันนี้เรารู้แล้วว่าโปรไบโอติกที่เรามีมันไม่ได้มีดีแค่ลำไส้ แต่มันสามารถช่วยร่างกายได้องค์รวม เรามาช่วยกันอุดหนุนของไทยโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทย เพื่อลดการนำเข้าโปรไบโอติกจากต่างประเทศกันค่ะ วิโนนาโปรไบโอ จุลินทรีย์ธรรมชาติเพื่อชีวิตที่สมดุล